วันก่อนพี่ไปงาน
ค่ะ
gala premiere ของธี่หยด
ค่ะ
พี่ไปถึงตกใจมากเลย เปิดตัวภาพยนตร์เหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ็งดูภาพวันนั้นก่อนสิ
พี่ระวังนะ ผีมาหรือเปล่า
ภาพวันนั้นน่ะ ที่เล่นออเคสตรา บอกให้เอา
เอ้ย หนูกลัว
อยู่หลังน้องเลย
หนูอยู่ตรงนี้ไม่เอา ไม่เอาอ่ะ
น้ อง เสื้อพี่เลอะ
หนูกลัวอะไรแบบนี้
เสื้อพี่เลอะ
ไม่เอา หนูขวัญอ่อนค่ะพี่ยุทธหนูไม่เอา
ฮะ ไม่มันจะติดตาคืนนี้ได้หลับสบาย
ไม่เอา
คืนนี้หลับสบายจริงๆนะ
หนูกลัว กลัวจริงกลัวจริงไม่เอา
แล้วน้องจะทำรายการได้ยังไง
ไป ทางนู้นได้เลยค่ะนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นเยอะเลยไปทางนู้น
ไม่พอสว่างแล้วจะดูดีขึ้น สว่างแล้วจะดูดีขึ้น
แต่สว่างแล้วก็ยังชั่ว
เราต้องคิดสิ เขาเป็นครูสอนการแสดง เขาเป็นครูสอนก็กลัวว่ะ
ใช่
ฮะ ไอ้เอ็งดิมไฟเฉพาะตรงนี้สิ อย่าเพิ่งไปเดี๋ยววงเขาแตก โคตรน่ากลัวเลย
ใช่ไม่ไหว
เอาโซมเข้ามา เฮ้ย ไม่ใช่เฉพาะหน้าเว้ย ตะกี้จะเล่นล่ะ
ไม่เอา
น้องมาเป็นอะไร ฮะ ไม่ตะโกนอีกทีสิ
ไม่เอา หนูต้องอยู่ตรงนี้เนี่ย
น้องไปได้แล้วเสื้อพี่ยืดหมดแล้ว
ไปทางนู้นเลยไปทางนู้น
พี่ไม่กลัว น้องเดินไปสิ ไปให้พี่ยักษ์ช่วย
เฮ้ยไปทางนี้ดีกว่า
ให้มาเก้าอี้มาตัวตรงนี้เอามาเก้าอี้มา
น่ากลัว
เก้าอี้มา
อุ้ยพี่กลัวจริงอ่ะน้องไม่
ผีอะไรวะมองไม่เห็น บ้าป่ะเนี่ยเล่นอะไร อย่าตะโกนนะโคตรกลัวเลย
จัดตะโกนเมื่อกี้
ให้มือไม่ต้องไปวาดหรอกหน้าก็น่ากลัวอยู่แล้ว
น่ากลัวมาก
เอานี่ เอามา
ตอนน้องถ่ายก็เป็นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
โอ้พี่ยุทธเก่งพี่ยุทธไม่กลัวอยู่กับพี่มา
อยู่พี่จู
มาอยู่นี้มาอยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แล้วปลอดภัยอยู่หลังพี่จูเนียร์
แน่ๆเนี่ย นักสู้ผี
ครับ
ใช่ไหม เอ็งมาแสดงความรักกับพี่ยักษ์เลยดิ
โอ้ยเขาชอบ
เขาชอบเหรอ
อุ้ย ท้ายๆเรื่องมีฉาก love scene กันด้วยนี่
ฉาก love scene
love scene กับ
มี love scene กับผีด้วยเนี่ย
ผีเหรอ
ตอนท้ายๆเนี่ย
นางเอกนะ
ไม่ก็แค่แบบว่ามันอยู่ใกล้กันอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าตีความเป็นแบบว่าเป็นแบบว่า love scene อะไรอย่างงี้
นี่แบบนี้เลย
โอกาสแล้วโอกาส
ใกล้อย่างงี้ใกล้อย่างงี้อันนี้นี่
love scene ให้ดูดิ
ไม่เขาต้องเรียกพี่ยุทธ
ฮะ
มันจะประมาณนี้พี่ประมาณนี้
ไม่เอา เฮ้ย ช่วยกูเลยดิ ไม่มันเดี๋ยวมันติดตาเดี๋ยวมันติดตา เดี๋ยวมันติดตา คืนแล้วนี่
แม่ดูยังคะ
ภาพตอนนี้ดูไม่ได้เลย
สุดยอด นี่
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
น้องไบร์ทคุยมาสิ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ไปอยู่นี่ยาวเลย
พี่ไบค์ไม่ทำงานเลยตอนนี้
อยู่ตรงนี้
พี่ไปอยู่นี่ยาวเลย
ทำอย่าวิ่งมานะคะไม่ได้นะ
นั่งก่อนเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
โอ้ย
ตรงนี้มีเด็กและสตรีค่ะอย่าวิ่งมา
ฮะ เดี๋ยวกินน้ำก่อน วันนี้สนับสนุนรายการโดยอะไรยังไม่พูดเลยน้อง
ขอโพยหน่อยค่ะ น้องหยิบโพยให้พี่นะไม่ต้องไม่เอา
เอาไปเอาโพยไปให้เขาที
ไม่เอาไม่เอาจริง
เลย
อันนี้ครับ
ไม่เอากลัวมากไม่เอา
เอา น้อง
ไม่เอาค่ะหนูกลัวพี่กลัวมากจริงค่ะ
เอาอ่านสิ
ไปทางนู้นไปหาพี่ยุทธทางนู้น
อ่านโพยอ่านโพย
เฮ้ยเซ็กซี่อะ
วิง
เฮ้ย มีไก่สดไหม พี่ไม่อยากจะกระซิบคือกระซิบท่านผู้ชมก็รู้เพราะมันมีไมค์ใช่ไหม
แต่ก็ตกใจ
สุดยอดครับ
พี่ไมค์
พี่ไบ ไม่เป็นไรครับพี่ไบเอานี่เอานี่ครับพี่ไบเอานี่
แล้วก็เดินไปหาน้องไบ กลัวอะไรกันเองวะ
หลังผมแตกแล้วกลับไปนั่งเถอะครับ
นี่ เดี๋ยวกัน
โดนตีโดนตี
เจ็บไหมน้อง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
พี่จิกแบบว่า
<coughs> ไม่กลัวอะไรกันเอง กลัวอะไรกัน
น่ากลัวนะครับ
น่ากลัวนะครับ
ฮะ
น่ากลัวครับ
เจ็บเปล่าเจ็บเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษนะขอโทษ
น้องไบร์ท
หนูกลัวมากค่ะกลัวจริง
ไปจิกหลังน้องเขาทำไม
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่ครับผมเก็บไว้เล่นใช่ไหม
ทุกอย่างทุกอย่าง
ไหนหันหลังสิ หันหลัง
โอ้ยับเลย
ไอ้เลือดเลือด
เลือดเลือด
เลือดเลยนั่นน่ะ ไปจิกหลังน้องเขาขนาดนั้น
เอาแล้ว
คือมันหลอนเว้ย อ่ะรู้ใช่ไหมพูดอะไรรู้ไหม ไม่ได้ยินใช่ไหมอ่ะ ฝากธี่หยด
ฝากธี่หยด
เดี๋ยวสิเดี๋ยว อยู่ตรงนี้
โอเค
อันนี้เป็นช็อตการฝากธี่หยดพวกคุณลุมล้อมเข้ามา อันนี้เป็นการฝากปิดช็อตจบแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานทำการต่อ อ่ะธี่หยด 2พร้อมไหม
พี่แบบ
อ่ะเกียงกันที่จะอยู่น้องไบร์ทไปไหน
ไม่เอาค่ะอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่เอาค่ะ
เอาอยู่ลุมล้อมลุมล้อมไม่มีอะไรเขาไม่ทำอะไร
ไม่เอาอะไรนะคะ
ต้องหาที่กัน ยอมไม่
จับไว้นะ
ยอมไม่ทำอะไรหรอก
จับไว้อยู่จับไว้อยู่
ไม่ได้ตรงนั้น
ธี่หยด 2 IMAX ทุกโรงภาพยนตร์ 10 ตุลาคมนี้ค่ะ
วันนี้แล้ว
วันนี้แล้วค่ะ
เฮ้ยด้วย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากไอ้ถ่ายรูปหน่อยสิ
เขาสั่งมานะคะหนูเปล่า
สุดยอดกลับก็กลับร้องไห้ก็ร้องไห้
น่ากลัวมากเลย
แลบลิ้นเลย
ไปตลกอ่ะ ทำมั่งทำเป็นผี เราต้องเป็น
ขอบคุณค่ะ
มือพี่เย็น
เราถึงจะไม่กลัว ทำด้วยไหม
อ่ะท่านผู้ชมพักสักแป๊บหนึ่งยังไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวคุยการเมืองต่อข่าวร้อนๆเพิ่งเข้ามาถ่ายรูปกันหน่อยแล้วก็จะได้ไปแล้ว
เชิญฮะครับ
เขาต้องขึ้นมาถ่ายรูป น้องไบร์ทมาถ่ายรูป
อยู่ข้าง
ยืนข้าง
ข้างมีนก็ได้
พี่ยุทธสั่ง
น้องไบร์ทอยู่ตรงนี้เร็ว
อะไรนี่ไหมคะ มันจะเอก
ไม่ยอม
เอาเร็ว
1 2 พร้อมกันนะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 กล้องนี้นะคะ1 2 3ค่ะอีกรูปนะคะ1 2
ค่ะ
1 2 3ค่ะ
เอาเรียนเชิญผู้อำนวยการสร้างสักนิดหนึ่งฮะ
ตรงกลางครับ
อยู่ข้างผีเลยครับ
ข้างพี่ยุทธเลยค่ะ
ทางนี้เลยฮะ
ทำไมเว้นที่ สวัสดีค่ะ คนเดียวกันกับเมื่อวานพรมแดงค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ อีกรูปนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม
โอเค ใช้เวลาเขาเยอะเลยขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
แซวกันอย่าโกรธนะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
ได้ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยยังโอเคแต่ถ้าทำหน้าหลอกอะพี่ไม่ได้
เขาสั่งมา
สั่งอะไรพี่บอกให้พุ่งเข้าไปหาหน้ากล้อง
อ๋อเอ้าได้ยินว่าอ๋อ
thank you
ขอบคุณมากนะคะ
น้องไบร์ทมาเข้มข้นกันต่อปรับอารมณ์ทันไหม
ค่ะดีค่ะ
ปรับอารมณ์กันทันไหม ฮะ เฮ้ย ใครเอามาเนี่ย ฮะ
TikTok ปลิวไปเลย โอ้ย
ตกใจ <laughs> ท่านผู้ชม TikTok ปลิว ตอนที่ตกใจ ตอนที่ ผีชุดดำพุ่งก็หาจอ TikTok ปลิว ความละเอียดอ่อนขั้นสูงสุด
อ๋อทำให้ชุมชน
ทำให้ชุมชนตกใจ
ดีค่ะทำให้ชุมชนตกใจ
ตายบ้าผมนี่ไม่มีตกใจเลยแม้แต่นิดเดียว
หอบเลยเนี่ย
น้องไบร์ทเชื่อพี่ไหม
พี่ยุทธไม่ตกใจจริงเหรอคะ
ไม่เราจะเข้าข่าวกันต่อแล้ว พี่ยุทธแกล้งน้อง
นะแต่พอ
พี่แกล้งที่ไหน
ถ้าเขาทำหน้าผีหนูกลัว
เอามา เอาไปไหนกันแล้ว
ใช่หน้าซีดเลยใช่ไหม
อะไรนะ อะไร
เหนื่อยมากค่ะ
พี่ก็เหนื่อยนะ
แล้วมือเย็นมากเลย
น้องมือเย็นเจี๊ยบเลยกลัวจริงเหรอ
กลัวจริงหนูกลัวอะไรแบบนี้ไม่รู้
ดูหน้าตาดูหน้าภาพขึ้นมา อาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรนะ
ออม
อาจารย์ออมเน่ ผีชุดดำตะกี้เนี่ยอาจารย์ออม เห็นไหม
คือถ้าทำท่าหลอกอย่างเงี้ยเราจะกลัวถ้าเขาแบบพูดน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยัง ไม่ได้เนี่ยมือเย็นมาก
อะไรไร้สาระอย่าไปกลัว บางทีไร้สาระเนี่ยแต่จริงๆมันก็ไปกลายเป็นเรื่องจริงนะ ที่ใครบางคนบอกว่าไร้สาระ
ลืมลาค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ยุนนะคะ
เอ๊ะเธอจะล้างหน้าตอนไหน
ยังค่ะอีกสัก4 5 6 ชั่วโมงนะคะ
เอาเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วอยู่ไหนไปเจอกันหน่อย
อ๋อได้ค่ะเจอกันนะคะขอบคุณมากมากเลยค่ะ
น้องไบร์ทเป็นอะไรวะ ไปแล้ว
อุ้ยหนูกลัวจริงนะไม่เอาอ่ะ
จะทำงานกันต่อได้ไหม ฮะ แล้วคืนนี้เราจะไปดูกันไหม
ไม่ดู
รอบตีหนึ่ง
<laughs> ดูกลางวันดูกลางวัน
ให้มันรู้กันไปเลย รอบตีหนึ่ง
ถ้าดูกลางวัน
ฮะ ท่านผู้ชม ไหนฟ้องโตผีหลอก ฮะ
น่ากลัวไหมคะน่ากลัวเนาะแล้วคือดูดิอยู่ตรงนี้น่ากลัวจริง
ฮะ เดี๋ยวพี่ไปเตรียมไม่ใช่ไปคุยกับผีแป๊บหนึ่ง
แต่อย่าให้เขามานะคะ
เดี๋ยวพี่ไปรวมข่าวตะกี้ไม่ได้เตรียมข่าวเลย
ไม่มาแล้วนะไม่เอา
ฮะ ไม่มาแล้ว เดี๋ยวพี่จะไปเตรียมข่าวเดี๋ยวแต่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนกรุณาทำอะไรน้องไบร์ทบอกสิกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow TikTok ปลิวไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่เรามี YouTube กับ Facebook อยู่แล้วก็รวมถึงท่านผู้ชมช่วยกันสักนิดหนึ่ง วันนี้ข่าวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่ยังเก็บตกอยู่เนี่ย
ใช่อันนี้หลายเรื่องเลย
อย่างประเด็นเรื่องน้ำท่านนายกยังไม่ได้พูดถึงเลยนะ
ใช่แล้วก็วันนี้มีการเมืองที่ 10:30 ใช่ไหมคะวันนี้เดี๋ยวรอเลยเรื่องสำคัญ
เดี๋ยวมาไม่ได้ไปเตรียมใครน้อง อย่าไปกลัว
เจ็บกระเพาะไปหมดแล้วค่ะเนี่ยจริง <laughs> เจ็บกระเพาะ อย่าเอามานะ ดูหน้าเราดิ <laughs> อย่าเอามานะ กลัวของจริงนะกลัวจริง กลัวจริงนะ ดื่มน้ำ ไม่เอาไม่เอามานะ มา ใช่เหงื่อแตกด้วยค่ะ คุณผู้ชมเอาเรื่องอะไรดีคะวันนี้ อย่านะ เดี๋ยวหนูร้องไห้แบบน้องยี่นะ <laughs> ร้อนเลยใช่ร้อนค่ะแล้วก็เหงื่อแตกแล้วก็มือเย็น มาเอาเรื่องอะไรกันดีคะคุณผู้ชม มาว่ากันดีกว่า เมื่อวานนี้คุณตันเล่าเรื่องผีใช่ คุณตันเล่าเรื่องผีเมื่อวานเหรอ เปิดไหม ของคุณตันเป็นเรื่องตลก เป็นผีที่ตลก <laughs> พี่เขายังหัวเราะเลย ของคุณตันเป็นเรื่องผีที่ตลก